เอาครับ ผมวันนี้ลองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยเราอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทุกวันจันทร์เอาเปิดหัวตัวแรกของควายตาดานนะลูกเบิ้มพันล้าน มีใบมีหลอดครบตัวเมีย เอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
29,000
20,000 กับ 9,000 ลูกเบิ้มพันล้านครับท่านผู้ชม มีใบมีหลอดครบนะครับเปิดไว้ 20,000 กับ 9,000 ความสูงประมาณ120บวกลบครับท่านผู้ชม อายุก็ ปีกว่าๆนิดๆนะ ครับเราตีต่ำไว้นะมันเลยอยู่แล้วครับ120นี่มันเลยอยู่แล้วนะท่านผู้ชม เราตีต่ำไว้ก่อน
สวัสดีหัวหน้า
นะครับ 20,000 กับ 9,000 นะ โอเคครับผมเป็นควายของตาด่านครับตัวแรก
ควายงามบ้าน
เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาเดือนครับเอาดูราคาเปิดก่อนแล้วกัน 23,500 23,000 กับ 500นะครับตัวนี้เอาให้ดูรอบๆดูหน้าตา ว่าเป็นปีแล้วนะครับ ปีกว่าแล้ว ทีละตัว ปีกว่าแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม
เอาแล้วดังอยู่ตรงกันนะ
ควายตัวเมียนะครับท่านผู้ชม สูงก็ประมาณ123 24นี่แหละ นะควายตัวเมีย 23,500ครับ ควายปีกว่า โอ้ยาวดีนะเอา พอมองเห็นอยู่ครับท่านผู้ชม รายละเอียดพอได้อยู่นะ นี่ ยาวดี
อยู่หัวหน้าหาสร้างมันตะบัง
ควาย20,000กว่าน่าซื้อครับเอาเป็นควายตาเดือนครับถ้าสนใจก็โทรมานะครับท่านผู้ชม เอาครับอันนี้เป็นควายของคุณตาสว่างคุณตาสว่างมีข้อมูลแล้ว เป็นควายตัวเมียสูงประมาณ130บวกลบ อ่ะ ฮะ35ถึงเหรอ เอาโดยประมาณเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยววัดให้อีกทีนะ เอาเราผมตีต่ำไว้เกินท่านผู้ชม ตาสว่างบอกว่าสูง135บวกลบนะเดี๋ยววัดดีๆ ถ้าจะซื้อขายวัดดีๆครับ135บวกลบ เอาเปิดไว้ 27,000 เนาะ 27,000 เอา โอ้ควายแม่สาว ควายสาวนี่โอ้สวย ควายไม่ถึง 30,000 นะครับ 27,000 ครับท่านผู้ชม เอาลองเดินหน่อยคุณตาลองเอามันเดินไปทางนู้นหน่อยอ่ะ โอ้ 27,000อ่ะน่าซื้อนะเนี่ยถ้า135ครับเอาเป็นควายของตาสว่างครับ 27,000 ครับท่านผู้ชมถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองเป็นควายสาวท้องว่าง135บวกลบ อายุก็ประมาณ2 ปี กว่าๆไม่ถึง3 ปีนะครับ2 ปีกว่าๆอ่ะโอเคครับ เอาครับท่านผู้ชมชุดนี้เป็นควายของตาบุญศักดิ์หลง ขายเป็นคู่นะขายเป็นคู่ยกคู่อ่ะ เอาตัวเล็กๆนี่แหละยกคู่บอกราคาก่อนก็ได้นะเราค่อยดูรายละเอียด 25,000 คู่ละนะ 25,000 เพราะฉะนั้นก็ตัวละ 12,000 กว่าๆ 12,500 นะ ยกคู่ 25,000 ครับ อ่ะดูก่อนดูรอบๆ ตัวนี้ด้วย เป็นควายตัวผู้ทั้งสองนะท่านผู้ชม ให้ดูพร้อมๆกันไปเลย2 ตัว มันแดดหน่อยแต่ก็ดูได้นะดูได้อยู่ นี่ครับ ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับมันช้านะ มันก็ไม่ได้สายมากนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับตัวผู้ครับ2 ตัว ควายตาบุญศักดิ์หลงข้อมูลมีแล้วเปิดไว้คู่ละ 20,000 กับ 5,000 หรือตัวละ 12,500 แหละ นะครับ นี่ครับถ้าสนใจก็โทรมานะครับอ้าวสวยอยู่เอาไปเลี้ยงเล็มหน้าเล็มหญ้าหน้าบ้านท่านผู้ชม เอาชุดนี้เป็นควายของพี่เท่านะครับเปิดไว้ 14,500 นะ 14,500 ควายตัวผู้ตัวเมียนะ อ๋อควายตัวผู้ครับสูง120 กว่าๆนี่แหละนะ120 ขึ้น เป็นควายตัวผู้ครับตัวนี้นะ 14,500 14,000 กับ 500ครับท่านผู้ชม รอเล้าอยู่ อ่ะถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพี่เท่านะครับ นี่นะ อ่ะ โดยประมาณ แดดครับมันแดดถ่ายได้ไม่เยอะแล้วมันส่องแสงสะท้อนวันนี้ เอาด้านนี้ นี่ครับเอาโอเคครับเห็นหมดแล้วเห็นหน้าเห็นข้างเห็นท้ายแล้ว 14,500 ครับ สูงประมาณ121 22ควายของพี่เท่าครับผม ตัวแม่ทั้งสองบ่ เอาครับเป็นควายของตานิดชุดนี้ตัวเมียตัวเล็กนี่ครับ ตัวผู้ตัวใหญ่ตัวนั้นนะครับ เอาฟังราคาเปิดก่อนแล้วกัน ตัวนี้ 16,500 ตัวเมียนะครับ ควายตานิด ครับสูงก็ประมาณ118 19ยังไม่ถึง120ท่านผู้ชมตัวนี้นะ อ่ะ ควายปีกว่าๆตัวเมียครับ16,500ส่วนตัวผู้สูงอยู่ อันนี้นู่นแหละ124 25นู่นแหละตัวนี้สูงอยู่ ปีกว่าๆครับตอนนี้17,500ครับ ตัวนี้นะตัวผู้สูงกว่าตัวเมียเยอะเลย ครับนี่ ท่านผู้ชมเอาแข้งขาก็ดีอยู่นะ ตัวผู้17,500ถ้าชอบตัวเมียเอาตัวข้างหลังตัวด้านซ้าย17,500ถ้าชอบตัวผู้เอา ตัวขวามือ17,500ตัวข้างล่าง16,500ขออภัยท่านผู้ชม ให้ข้อมูลผิด ดูนี่นะ อ้อมให้ดูก่อน นี่แหละตัวนี้17,500 17,500ตัวผู้ ส่วนตัวเมียตัวนี้16,500ครับผม ครับท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงท้ายของรายการ วันนี้ลองเดี่ยวถ่ายควายได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเหตุผล ในตลาดขายควายกันไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม ไม่เหลือเลยนะ ตัวที่ขายก็เอาขึ้นรถก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ ที่เหลือๆอยู่ก็คือเหลือแค่นิดเดียว นะครับ ขายหมดขายดิบขายดีวันนี้ ก็เลยถ่ายได้แค่นี้ ตัวที่ ขายไปแล้วส่งต่อไปแล้วก็เอาขึ้นรถนะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย นะนี่ครับ ตลาดบ้านเราเริ่มคึกคักแล้วท่านผู้ชม ที่อื่นก็ดูเยอะนะ ถ่ายไปก็ถูกกว่าทุกที่ควายเลยได้ขายดีครับเอาโอเคครับเดี๋ยวเรายังไงก็พบกันอีกคลิปต่อไปวันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันในวันเสาร์หน้าที่ตลาดนัดหลุมเก่านะครับท่านผู้ชมวันนี้สวัสดีครับ